กลับไปดูอีกกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือของเราครับทางด้านของกรมการพัฒนาชุมชนได้มีการจัดประกวดผ้าลายสิริวชิราภรณ์ในระดับภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเฟ้นหาสุดยอดงานผ้าและงานหัตถกรรมเข้าไปประกวดในระดับประเทศ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประกวดลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมภาคเหนือประจำปี 2567 ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นภายใต้โครงการส่งเสริมภูมิปัญญาและพัฒนาศักยภาพผ้าไทยและงานหัตถกรรมเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยพัฒนาศักยภาพผ้าไทยและงานหัตถกรรมให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายสนองนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก
สำหรับการประกวดในครั้งนี้มีผ้าและงานหัตถกรรมที่ส่งเข้าประกวดประกอบด้วยประเภทผ้าจำนวน 1,353 ผืน และงานหัตถกรรมจำนวน 216 ชิ้น โดยในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ได้นำผลงานจากช่างทอ ช่างปักและผู้ผลิตผ้า ส่งผลงานผ้าเข้าประกวด 173 ผืน มีผู้ผลิตงานหัตถกรรมส่งชิ้นงานเข้าร่วมประกวด 82 ชิ้น รวมผลงานที่ร่วมประกวดครั้งนี้ 255 ชิ้นงาน
ทั้งนี้นะครับผลงานผ้าและงานหัตถกรรมที่ผ่านการประกวดคัดเลือกก็จะถูกนำไปประกวดต่อในรอบรองชนะเลิศในระดับประเทศในวันที่ 23 กันยายน 2567 นี้ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีเพื่อเป็นการคัดเลือกผ้าให้เหลือไม่น้อยกว่า 50 ผืนและงานหัตถกรรมตามชิ้นงานที่เหมาะสมต่อไปซึ่งจะเป็นการนำไปเข้าประกวดในรอบตัดสินระดับประเทศต่อไปครับ ก็สวยงามทุกผืนจริงๆนะครับก็น่าจะหนักใจแทนกรรมการ
เลือกไม่ได้เลยนะคะใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าแต่ละชิ้นนั้นเป็นงานหัตถกรรม